เริ่มแล้วนะ วันนี้จะใส่เชื้อ เอ่อ ไมคอร์ไรซา เป็น ถือว่าเป็นเชื้อเห็ด ดิน ที่ช่วยบำรุง พื้นดิน แล้วก็เกื้อกูลกันกับ การแลกสารอาหารระหว่างต้นไม้กับ เห็ด นะคะ เราปลูกต้นไม้เนี่ย เราจะได้ เห็ดไปด้วย อันนี้เป็นต้นสโหนที่เตรียมเพาะกล้าไว้แล้วก็มีโดนราด โดนราดด้วยไมคอร์ไรซาไปแล้วส่วนหนึ่ง ครั้งหนึ่งราดไปแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนี้กำลังจะลงปลูกดินแล้ว จะลงดินแล้ว นะคะ เริ่มแล้ว เริ่มด้วยการ เปิด เปิดถุง กำลังก็ นี้ รากของสโหนนี่ก็คงจะเยอะพอสมควร ก็จะใช้ตัวเนี้ย จุ่มนะคะ ใช้รากตัวเนี้ยจุ่มไปที่ เอ่อ เชื้อเห็ด ที่เรามี จุ่มไปเลย เนี่ย โอเค ดินตรงนี้แล้วก็เตรียมไปแล้ว โดยมีขี้ควาย นะ โดยมีขี้ควาย วางเข้าไป นะขี้ควายกลบเข้าไป รดน้ำอีกครั้งหนึ่ง